สำหรับในเรื่องของประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมาตราที่มาอันแรกคือหนึ่งร้อยแปดสิบสามวรรคหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามวรรคหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องท่องทั้งมาตรานะครับแต่สมมติข้อสอบถามเรื่องประเด็นข้อพิพาทเนี่ยอย่างน้อยเขียนหน่อยว่าประเด็นข้อพิพาทมันเกิดจากอะไรนะประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมันก็จะเกิดจากคำคู่ความใช่ไหมครับคือสิ่งที่โจทก์กล่าวอ้างมาในคำฟ้องหรือคำคู่ความก็ได้แล้วจำเลยให้การปฏิเสธมาในคำให้การ นะครับศาลก็จะกำหนดเป็นประเด็นข้อพิพาทถามว่าติวเตอร์มาจากตรงไหนเอามาจากมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสามวรรคหนึ่งตรงนี้ เห็นไหมครับข้อเท็จจริงใดที่ยอมรับก็เป็นอันยุติไปไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทส่วนข้อกฎหมายนะครับหรือข้อเท็จจริงอะไรที่เขายกแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รับเนี่ยก็ให้กำหนดไว้เป็นประเด็นข้อพิพาทนะเพราะฉะนั้นข้อสอบถามประเด็นข้อพิพาทมาระวางไว้นิดนึงนะว่าโดยหลักประเด็นข้อพิพาทเกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากข้อเท็จจริงที่คู่ความกล่าวอ้างมาในคำฟ้องนะครับแล้วปรากฏว่าคู่ความอีกฝ่ายเนี่ยไม่รับก็ให้ศาลกำหนดมาเป็นประเด็นข้อพิพาท เออนะประเด็นข้อพิพาทในติวเตอร์จะไม่ค่อยลงฎีกาอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นหลักทั่วๆไปแล้วในการเรียนการสอนก็ไม่ค่อยมีการลงฎีกาขนาดนั้น นะครับอ่ะ เราได้แล้วว่าประเด็นข้อพิพาทคืออะไรเนาะซึ่งทุกท่านต้องได้แล้วว่าประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นประโยคคำถามใช่ไหมครับโจทก์บอกจำเลยกู้จำเลยบอกฉันไม่ได้กู้ประเด็นข้อพิพาทก็คือสรุปแล้วโจทก์กับจำเลยเนี่ยทำสัญญากู้ยืมเงินกันหรือไม่ โจทก์บอกจำเลยกู้แล้วยังไม่จ่ายเงินจำเลยบอกว่าโอเคกู้จริง ไอ้กู้จริงเนี่ยมันก็ไม่เป็นประเด็นแล้วถูกป่ะเพราะยอมรับแล้วไงว่ากู้จริงแล้วจำเลยก็บอกว่าแต่ฉันชำระหนี้แล้ว แบบนี้ก็ค่อยมีประเด็นข้อพิพาทว่าจำเลยชำระหนี้โจทก์แล้วหรือไม่ เห็นไหมครับ เขายอมรับแล้วนี่ว่ากู้จริง ถูกไหมแล้วเขาก็ยกเรื่องใหม่มาว่าแต่ฉันชำระไปแล้วหนี้ระงับไปแล้วเนี่ยคุณยกเรื่องใหม่ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นประเด็นข้อพิพาทที่คุณไม่ยอมรับกันก็คือสรุปแล้วชำระหนี้แล้วหรือยัง หรือไม่อ่ะเออ นะแต่ไอเรื่องกู้หรือไม่เนี่ยไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทเพราะมีการยอมรับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อสอบจะแต่งมาจริงๆเนี่ยในเรื่องของประเด็นข้อพิพาทมันก็จะออกได้ประมาณสี่เคสด้วยกันนะครับใครที่จดในคอร์สยาวเราไม่ต้องจดซ้ำใครที่เพิ่งมาเรียนคอร์สติวสรุปนะครับหากระดาษที่เป็นแนวนอนมาจด อ่า เวลาข้อสอบออกปุ๊บเราวางหลักก่อนว่าอ่ะประเด็นข้อพิพาทคือข้อเท็จจริงที่โจทก์กล่าวมาในฟ้องแล้วจำเลยปฏิเสธมาในคำให้การ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าคือสิ่งที่โจทก์กล่าวมาในฟ้องแล้วจำเลยให้การปฏิเสธมาในคำให้การ มาตราที่ต้องตอบประกอบด้วยเนี่ยครับก็คือคำให้การของจำเลย ที่จะก่อให้เกิดประเด็นข้อพิพาทโดยหลัก จะต้องเป็น คำให้การที่ชอบด้วยมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสอง พูดง่ายๆก็คือจะต้องเป็นการให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งครับ ส่วน กรณีที่จำเลยจะมีภาระการพิสูจน์เนี่ยในหน้าที่ยี่สิบเจ็ดคนที่เรียนคอร์สยาวก็ฉลุยชิวๆเลยนะครับเป็นกรณีที่จำเลยปฏิเสธ โดยยกข้อต่อสู้ขึ้นใหม่ นะครับคำให้การในลักษณะนี้จะเป็นการยอมรับมาก่อนว่าทำจริงทำจริงกู้จริงทำจริงกู้จริงทำจริง หรืออาจจะไม่ได้พูดเลยนะว่าทำจริง แต่เขายกเรื่องใหม่ขึ้นมาเช่นอาจจะไม่ได้พูดเลยว่าทำจริงทำจริงทำจริง แต่อย่าลืมไงว่าคดีแพ่งการไม่ได้ให้การกล่าวถึง ก็ถือว่าเป็นการยอมรับถูกไหมก็ถือว่าเป็นการยอมรับมันอาจจะเป็นกรณีที่บอกกู้จริงกู้จริงทำจริง หรืออาจจะไม่ได้พูดเลยก็ได้ แต่เขายกเหตุใหม่ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นพอยแรกทุกท่านต้องได้แล้วว่ามันไม่เกิดประเด็นเรื่องทำสัญญาหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นยอมรับแบบแมนๆหรือไม่กล่าวถึงก็ถือว่าเป็นการยอมรับใช่ไหมล่ะในคดีแพ่งไม่เกิดเป็นประเด็นข้อพิพาทแน่ๆ แต่จำเลยอ้างเหตุใหม่ขึ้นมากู้จริงแต่อ้างว่าชำระหนี้บางส่วนแล้วทั้งหมดแล้วเนี่ยหนี้ระงับ เพราะฉะนั้นประเด็นที่ว่ามีการชำระหนี้แล้วหรือไม่ จำเลยจะมีภาระการพิสูจน์นะครับจำเลยจะมีภาระการพิสูจน์ ห้าถึงสิบ นาทีสุดท้ายนะครับจะเลทแค่นี้แหละ คือตัวอย่างคำถามที่ถ้าอาจารย์ บรรยายเอาไว้นะครับ มีประมาณ สองสาม ข้อด้วยกันนะครับเราดูในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบห้าก่อนเลยครับ อ่า ขออ่าให้ท่านแคปเอาไว้ละกันอ่าไม่จริงไม่ต้องแคปเพราะมีในชีตแล้วใช่ไหมเออ นะครับแต่ว่าติวเตอร์จะไม่ได้เว้นเวลาให้เหมือนจริงๆนะครับคือจะเฉลยเลยละกัน ข้อสอบถามว่าประเด็นคืออะไรฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์และฝ่ายนั้นมีสิทธิ์นำพยานบุคคล มาสืบสนับสนุนคำคู่ความของตนหรือไม่ ในกรณีที่ข้อสอบออกจำเลยหลายคนนะครับก็ดูแยกประเด็นของจำเลยแต่ละคนไปเลยนะครับดูแยกจำเลยแต่ละคนเลย อ่ะขอหาหมึกก่อน นะครับแล้วก็ไม่ถือว่าการให้การของจำเลยแต่ละคนขัดแย้งกันด้วยนะครับเพราะจำเลยแต่ละคนเขาก็มีสิทธิ์ให้การสนับสนุนตัวเองอยู่แล้ว ไม่ถือว่าขัดแย้งกันเองนะครับจำเลยแต่ละคนเขามีสิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราแยกเลยครับโจทก์กับจำเลยที่หนึ่ง กับโจทก์กับจำเลยที่สอง เนี่ยโจทก์ฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งทำสัญญากู้ยืมเงิน ตามสัญญากู้ท้ายฟ้อง แล้วจำเลยที่สองก็เป็นผู้ค้ำประกันฟ้องสองคนและ ขอให้จำเลยทั้งสองชำระหนี้อ่ะจบในส่วนฟ้องพูดง่ายๆโจทก์ฟ้องมาว่าโอเคจำเลยเนี่ยคนหนึ่งกู้คนหนึ่งค้ำ จ่ายตังค์มาซะ จำเลยที่หนึ่งให้การว่าหนี้ตามฟ้องระงับไปแล้ว เพราะโจทก์กับจำเลยเนี่ยได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน อ่ะเพราะฉะนั้น เอาประเด็นของโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งก่อน พูดง่ายๆก็คือ โจทก์กับจำเลยที่หนึ่ง ไอประเด็นว่ากู้หรือไม่จะมีไหมฮะ ไม่มีประเด็นว่ากู้หรือไม่ถูกไหมก็ต้องตอบด้วยเพราะว่าอะไร เพราะจำเลยเขาบอกว่า หนี้ตามฟ้องระงับไปแล้ว การที่จำเลยไม่ให้การกล่าวถึงว่ากู้หรือไม่ก็เท่ากับเป็นการยอมรับเพราะฉะนั้นฟังเป็นที่ยุติแล้วนะครับว่ามีการกู้ยืมเงินกันจริงๆไม่เกิดเป็นประเด็นว่ากู้หรือไม่เป็นการยอมรับแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสอง ประกอบแปดสิบสี่อนุมาตราสามเป็นการยอมรับแล้ว แต่มีประเด็นว่าอะไรนี่ไงจำเลยเขาสู้ว่าหนี้ระงับแล้วเพราะประนีประนอมยอมความ นะเพราะฉะนั้น จึงเกิดประเด็นว่า หนี้ระงับ เพราะ ได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความ หรือไม่ นะครับนี่คือประเด็นที่เกิดขึ้นหนี้ระงับเพราะได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วหรือไม่ เห็นไหมครับแน่นอนว่าคำให้การชอบตามหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสองอยู่แล้ว ถามต่อเลยใครมีภาระการพิสูจน์ครับประเด็นนี้ จำได้ไหมครับยอมรับแล้วแล้วยกข้อต่อสู้ใหม่ขึ้นเป็นการปฏิเสธโดยยกข้อต่อสู้ขึ้นใหม่จำเลยมีภาระการพิสูจน์ อ่ะลองดูอีกสองคำถามเลยครับมันสืบเนื่องกันเนาะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบหก โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกู้ยืมเงินโจทก์ไปสองล้านบาทนะครับ ขอให้ชำระหนี้จำเลยก็เลยให้การว่าชำระหนี้หมดแล้ว แต่โจทก์เนี่ยไม่ยอมออกใบเสร็จให้กลับนำเอกสารกู้เดิมมาฟ้องทั้งทั้งที่หนี้ระงับไปแล้วเป็นการใช้สิทธิโดยไม่สุจริตจึงไม่มีอำนาจฟ้องขอให้ยกฟ้อง นะครับคดีนี้มีประเด็นข้อพิพาทอย่างไรและใครมีภาระการพิสูจน์ ตรงนี้เนี่ยติวเตอร์ให้ข้อสังเกตว่าอย่าเพิ่งไปดูเรื่องอำนาจฟ้องครับให้เราดูเหตุผลก่อนหน้านั้น ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตยังไงเราก็ไปดูเหตุผลก่อนหน้านั้นสินะครับเหตุผลก่อนหน้านั้นสรุปแล้วเนี่ยคือจำเลยกำลังจะบอกว่าชำระหนี้แล้ว ถูกไหมเพราะฉะนั้นท่านตอบเหมือนเดิมเลยว่าไม่มีประเด็นเรื่องกู้หรือไม่เพราะยอมรับแล้วเพราะฉะนั้นฟังเป็นที่ยุติอยู่แล้วว่ากู้จริงถูกป่ะ ไม่มีประเด็นว่ากู้หรือไม่ขออนุญาตย่อนะครับ เพราะเป็นการยอมรับแล้ว หนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสองประกอบแปดสิบสี่วรรคสามเป็นการให้การยอมรับแล้ว แต่มีประเด็นนี่ครับว่า ชำระหนี้แล้วหรือไม่เออ ชำระหนี้แล้วหรือไม่นะครับ ถามว่าต้องมากำหนดประเด็นไหมครับว่ามีการออกใบเสร็จรับเงิน นะครับใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตอะไรพวกนี้จะต้องเขียนไหมเราจะเห็นได้ว่าเรื่องเหล่านี้มันสืบเนื่องมาจากว่าสรุปแล้วจำเลยชำระหนี้แล้วหรือไม่ทั้งสิ้น หัวใหญ่บอสใหญ่สุดนะครับมันคือเรื่องชำระหนี้แล้วหรือไม่เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นนะครับที่ต้องไปกำหนดว่าใช้สิทธิ์โดยสุจริตหรือไม่ออกใบเสร็จ แล้วหรือไม่ เพราะประเด็นเหล่านี้มันจะต้องมาจากว่าจำเลยสรุปแล้วชำระหนี้ครบถ้วนแล้วหรือไม่ นะมันคือประเด็นเดียวกันอะตั้งคลุมคลุมกันได้ นะครับ เออ จริงๆถ้าตั้งก็ไม่เชิงผิดนะครับเออแต่ว่าจากการบรรยายเนี่ยถ้าจะบอกตั้งแค่ชำระหนี้แล้วหรือไม่ก็ได้เพราะประเด็นที่เหลือมันเป็นประเด็นสืบเนื่องครับ ซึ่ง เห็นไหมปฏิเสธโดยยกข้อต่อสู้ขึ้นใหม่ จำเลยมีภาระการพิสูจน์ตามแปดสิบสี่ทับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นมีแค่ประเด็นเดียวเนาะแล้วก็จำเลยมีภาระการพิสูจน์